สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้พบกับสนางพาแซบเนาะพี่น้อง วันนี้พากันลงน้องเด้อพี่น้องมันสอนเอากระปู พี่น้องทางหลังเฮือนนี่แหละ สมาชิกกันลงมาหลายคนเด้อพี่น้อง สิพากันลงสอนกระปูในน้องนี่ ได้ยังก็เอา <laughs> โหทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมาพร้อม
ลงบ่
ตัดไม้ตัดไม้อะนะเอามุงขาดเด้อพี่น้องเห็ดอะนะ เห็ดแนวสอน เอามุงขาดเนาะเด้ไม้ตัวหมองเจ้าอันนั้นอย่างกายลงมาเด้เอง นี่ เอามุงขาดนี่ลงมาเห็ดสอนเห็ดแยงสอนเอากระปูพี่น้อง ช่วงโควิดมันไปใส่พากันสอนกระปูในน้องในกิน <laughs> ใส่เบ็ดกบกันในน้องอะไรพี่น้อง ฝนตกแล้วก็บ่ได้ใส่เพราะว่า กบมันบ่ขึ้นมาเด้ฝนตก <laughs> แต่เด็กๆ หัวหน้าแก๊งเสือสีบัวกับเสือตากะโลด้วยพี่น้อง <laughs> พากันไประวังเหยียบแก้วเด้อ ตัดเอาตัวไม่ตายได้เอกเห็ดคันมันฮะ ตัวลำซื่อๆฮะ จะพากันมัดมุ้งกันเด้อพี่น้องใส่ไม้ บ่ตัดก็อย่ามัดแบบมันนะเอา
อะไรก็ได้ มันจะลงน้ำ
เหนียวกันลงหลินน้ำเด้อ
เดี๋ยวถ่าลงน้ำถ่าลงน้ำไม่จะแฉะ
เออมัดจุ่มใช้กันตัวน่ะตาดำจะก็มัด
แม่จะแฉะเขาลงบะ
มันนี่ก็เตรียมตัวลงสอนแล้วเด้อบัดนี้ฮะ
เดี๋ยวมา อุ้ยมามา
มาหน่อยก็พอมาหน่อย <laughs> ขี้ดื้อขี้ดื้อมาหน่อยนี่ ไปไปลงสอนลงสอนได้ปูเอาปูได้ปลาเอาปลาได้กบเอากบ
บ่ได้เลิกบ่ได้เลิกฉันพาเลิกกับ
ถือคู่ถือคู่ถือคู่
ล้มใช่ป่ะ
มันล่ม
ก่อนต้องงาน
เกือบลอย เกิบลอยไปเลยไม่ทอดเกิบ
ไม่ต้องลงมากันอย่าง
สอนสอนไปพูดแล้วก็เกี่ยวกลับมาพี่
ให้มายืมลูกผูกตั้งนั้นมายืม
<laughs> มาลุ้นพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ ระวังเหยียบแก้วเด้อเก็บเกิดมาเอกนะผู้เกิดมาเอกปุ๊ดแล้วผู้
ไปเก็บเกิบเองนะไม่ ฮะ ไปเก็บเอาเกิบเองมา เกิดไม่ไหม เกิดข้าสิตมนั่นเอาไป
เกือบค่าขี้ต้มเด้อ
เกิดข้าสิตมมึงจะไหนหัน นึกถึงเรื่องหุ่น
วันใหม่แห้งอยากลิ่น
ไม่เห็ดทั่วทุ่งเลย เอาไปด้วย
ตลาดบ้างนะ นางวันใหม่ ลุ่นลุ่นลุ่นสิได้ยัง ครูมาครูมา
เอียน
เอียนเอียนเอาเอียนเอาเอียน
อู้เอียน
เอียนเอียน
เอียนเอียน
น้องมันออกทางหู
เฮ้ไปแล้วออกแล้วโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
บริโต
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเอียนก็ออกเลย ห้องแยง <laughs> มุ่งขาด
นี่ผ่าน
ปลาชิว
อู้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 
หาแนวหาหาแนวหมัดก่อนแม่สะ
เนี่ยหมัดใช่ไหมเลย
หาน้ำหมัดก่อน
เนี่ย ตรงกลางอยู่
เอาอันน้ำหมัดเอา สอนไปอีกแบบนั้นเลย โอ้ยสิได้เอียนได้เมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้ยเสือมันจะเปียกแล้วซัก เปียกเดียว พอหรอกได้
ให้มันได้เด้อยายมันไปอีกเด้อ
ฟังหัว มีพี่ มองพ่อเนี่ยเนาะ เนาะ ไปสิมาเอาฮะแน่ เมื่อย
นางวันใหม่ ได้อยู่ปะ
พี่ ไอ้ไม่ไม่พี่กูสิท้า
เอาซะว่าหมัดมัน รอบที่สามมาอีกแล้ว
เอาหาเขาแง่ เงี้ยไปนะไปนะ โบ๊ะปะโบ๊ะปะลอยแบบกลางอากาศ
โอ้ไม่
ลอยแบบกลางอากาศขอทานขอทาน
บ่มาลิ้นในแคมนี่ไหม
ไม่หลายๆเด้อ
เลิกไว้แท่นี้ค่ะ อีเนี้ยน่ะเลิกที่โบ๊ะนะโบ๊ะ
จะตาดำ
โบ๊ะไปนี่เลิกได้ มามา ลงมา ลงบ่สิคันไปเอาบ่
พูดหมกแหนจะเห็นเลย
มีแต่ไม้
ลงให้แน่ ไม่ไม่ไม่เลิกแค่ทุกคนทำไม มาแค่ค่ะ บการเป็นหยัง ไม่อยากลงน้ำลูกอีบอสเลยค่ะ ลูกการเป็นหยัง
น้อง
มาดิสิครับมาดิสิโฟมมาดิ
ได้พ่ออยู่บ่กระปูค่ะ
ลงบนนี้
ได้อยู่บ่เอก
มาไม่ทัน มาได้เบอร์ แม่ ยังจะปีอ่ะ
บ่ลงเด้อสบายดีป้าลุงนะลุง
ลงปนะ บ้า ลงลง
บ่ได้บ่
อันนี้ที่ลง อันนี้ที่ลงไปหาค่ะ
เปลี่ยนน้องใหม่เด้อพี่น้อง น้องนะสอนบ่ได้
แม่มีดบาดมือ มีดบาด สอนอ้อมเลยสอนอ้อมสองสามเถื่อนเลย
บ่ได้แล้วบ่ให้ขึ้นซ้ำไอ้น้องสุเจ้าฮะ
โอ้เราเลย เอ้า
ย่านน้ำมานี่
มันบ่มี น้ำมันหลาย ขึ้นเลยขึ้นเลยบ่มีหรอก
<laughs> ป้าโตได้แต่สลาม <laughs> น้องนี่แห้งบ่มีมีแวว
เบิ่งจากกล่องก็ฮู้
ฮะเด
เฮ้ยจะเข้าไปช็อตนี่นะ
มีแต่แมงอันนั้นเนาะ
อีสานอันนี้แหละ
ลงลง
บ่ได้ซ้ำ
ซอย
ซอย เอาพัดลงหน่อยกว่า
จับมันลงอยู่แฮะ
ปะปะปะ อย่ามีน้ำ
ได้ไม่ได้ก็ไว้
บ่มีก็เมียนก็เมียนก็ไว้มื้อหน้าไปหาสอนบ่อนอื่นเถอะ ยิบยิบมันตัวใดมันเป็นขาดกระปุกกองปองฮะ
เสือตะกะเตนยำเลย
เออ ยำแรง <laughs> เอาพัดลงจากบาทหน่อยกว่านี่ฮะนี่นี่นี่ เอาลงอาบน้ำด้วยแอก
ไปอาบน้ำไป กูไปอาบตัวบุญจังใส่
ลงอาบน้ำลงอาบน้ำ ลงอาบน้ำเมื่อยังอาบอยู่เฮือน
เด้
อ่านใช้ได้ครูฮะอ่าน
อู้ในเดียง
ในใช้
ทั้งตัว
<laughs> ใช้กระปูฮะมาเบิ่งเด้อ
กระปูหน่อยกับกีตา
กระปูนอนทอคิดดาเถอะอ่านเนาะ ในใช
เรื่องที่แหละ
้
หน้ามันเขา
แล้วก็ตัวเดียวหนึ่ง
อืมอืมตัวเดียว
ห่าน
มันไป
หารกันเด้อแข่งขาตีน ไผสิเอาออง
ไปเมื่อไป
<laughs> ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยบ่มีซ้ำมันนี่ก็จะเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ลงไปสอนก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้กระปูตัวเดียว พากันขึ้นเมื่อหมดแล้วมาสอนกระปูกินกับตำมังหุงผ่านได้กระปูตัวเดียว คลิปนี้สนางกับบ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บในเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อที่เขามารับชมเขามาติดตามเป็นกำลังใจให้สาวนางขอบใจหลายๆพี่น้อง